เรียน นะ อาจารย์สอน สอนที่จุฬานะ เออ เออเราต้องเชื่อฟังหมอนะ หมอว่าไงต้องฟังนั่น แล้วเงินเดือนได้มาต้องให้หมอเก็บนะ แล้วหมอเก่งก็ยังใช้ ได้รวยมาก
อันนี้ด่านสุดท้ายใช่ไหมทางด่วนนะ
ความสุขเยอะๆค่ะ
ขอโทษนะครับตองหมดพอดี
ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยว ผ่านผ่าน
ประตูทองนะคะเจ้าสาวสวยค่ะ
อุ้มนู่นเนี่ย
ให้เจ้าบ่าวทองหนึ่ง เอาต่อเลย เดี๋ยวเจ้าบ่าวไม่ได้ว่าอันอื่นนะอันอื่นมีหมดนะคะ
ไปถือ ไม่ตอนนี้จะเปิดนะ
มีอีก10 100เท่าพันเท่ายกไหว เอาเจ้าบ่าวลูกหน่อยลูก ขึ้นมารับหน่อย ขยันหน่อย
โดนแซว
ผมคิดว่าคำมั่นสัญญาที่ดีที่สุดสำหรับอนาคตก็คือวันนี้เราทำอะไร นะครับเพราะสิ่งที่เราทำในวันนี้มันก็คือสิ่งที่กำหนดอนาคตนั่นแหละนะครับ นั้นคำมั่นสัญญาก็คือผมก็จะทำ ทุกวัน ปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับ ก็คือก็ต้องคือใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ก็เคยมีอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกว่า เคยเรียนถามท่านว่าทำยังไงเราจะใช้ชีวิตคู่กันได้อยู่ยืนยาวอะไรเงี้ย ท่านก็บอกว่า ก็ไม่เกี่ยวกับว่าคบกันมานานแค่ไหนหรือว่ารักกันมาก่อนมากแค่ไหนแต่ว่า ถ้า ใช้ชีวิตอยู่ในศีลในธรรมเนี่ย ชีวิตคู่เธอก็จะอยู่กันไปได้เรื่อยๆนะครับงั้นผมก็เลยคิดว่า ก็ต้องทำแต่ละวันในปัจจุบันเนี่ยให้ดีที่สุดเพราะมันก็จะเป็นตัวกำหนดว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง ครับ
ตั้งใจว่าจะดูแล กันและกันไปตลอดนะคะ
ก็คงเป็นสิ่งดีๆที่เขาทำให้นะความเอาใจใส่อะไรเงี้ย หลายๆเรื่องอะไรเงี้ยทุกๆเรื่องอะครับเกี่ยวกับชีวิตเราอะไรเงี้ยเขาก็คอยเอาใจใส่ take care แบบเป็นห่วงเป็นใยตลอด หลายๆอย่าง ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจแต่งงานกัน
ฝากด้วยเนอะ
ให้พร
หลาน
ขอให้มีครอบครัว ที่มีความสุขสมบูรณ์ตลอดไปนะคะ คิดสิ่งใดสมประสงค์ค่ะ
ครับขอให้มีครอบครัวสมบูรณ์ตลอดไป
แล้วก็ให้อยู่กันจนแก่จนเฒ่านะคะลูกหลานเต็มบ้านทั้งชายทั้งหญิงนะคะ
ให้อยู่กัน ครับ
คิดสิ่งใดสมดังประสงค์ค่ะ
ลู กหลานเต็มบ้านเต็มเมือง
สิ่งใดสมดังประสงค์ค่ะ
คิดหวังใดสินสมความปรารถนา
ค่ะ อยู่กันจนแก่จนเฒ่านะคะ
ครับ อยู่ที่สว่าง